เขมรตาสว่าง เดฟเลอดัก ฝรั่งมวยพม่าตัวแสบ ทำไมถึงโดนไทยขึ้นแบล็คลิสต์ห้ามเข้าประเทศ หลังหยามศักดิ์ศรีมวยเขมรถึงถิ่น ใส่เสื้อพิมพ์ลายหน้าตาบวมปูดของคู่ชกชาวเขมร ที่เสมอกันคราวก่อน แต่อนิจจาแทนที่คนเขมรจะโกรธที่โดนดูถูก กลับมองว่าเป็นเรื่องขำขัน รุมขอถ่ายรูป จนชาวยุโรปที่เห็นข่าวนี้ถึงกับบอกว่าพฤติกรรมของเดฟว่าแย่แล้วแต่ที่แย่ยิ่งกว่าก็คือชาวเขมรที่ยอมรับได้กับพฤติกรรมแบบนี้ โอ้แม่จะโวย ฝรั่งใส่ชุดแบบนี้เขมรเห็นเป็นเรื่องขำๆ นี่ถ้าหากว่าเป็นคนไทยใส่เสื้อแบบนี้บ้าง รับรองเขมรมีดราม่าชัวร์ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน Touch ASEAN ครับ พูดถึงเดฟเลอดัก ฝรั่งมวยพม่าตัวแสบเชื่อว่าหลายๆคนนะครับ น่าจะทราบกันดีว่าวีรกรรมหรือว่าพฤติกรรมของเจ้าตัวนี้นะครับ สุดแสบขนาดไหน ก็เรียกว่าเจรไนกันไม่หวัดไม่ไหวเลยทีเดียว แล้วก็หลายเดือนก่อนนะครับ ทางเจ้าตัวเนี่ยก็ย้ายเป้าหมายไปชกที่กัมพูชานะครับ ในคอนเซปต์ที่ว่ามวยเขมรเจอกับมวยพม่า และในการชกนะครับ ทางเดฟเนี่ยก็ไม่สามารถน็อกทางพรมสำนังได้ ก็ถือว่าเป็นการเสมอกันไปแล้วทางพรมสำนังเองก็ถือว่าบอบช้ำอย่างหนัก แล้วในตอนนั้นนะครับ ชาวเขมรเนี่ยนอกจากจะตำหนิทางพรมสำนังที่ทำให้มวยเขมรต้องด่างพร้อยแล้วนะครับ ยังไปเห่อเดฟว่าเป็นซูเปอร์สตาร์ที่ให้เกียรติมาชกกับมวยเขมร มีการเลี้ยงดูปูเสืออย่างดี แล้วถึงขนาดที่ว่าให้เขาพบกับฮุนมาเน็ตได้ด้วยนะครับ โดยที่ทางเขมรเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลนะครับ เขาเชื่อว่าการที่เดฟมาชกกับกุนขแมร์หรือว่ามวยเขมรของเขาจะทำให้มวยเขมรนะครับได้รับอานิสงส์เป็นที่รู้จัก แล้วก็มีชื่อเสียงในระดับนานาชาติ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ ล่าสุดเนี่ยทางเดฟกลับมาเยือนเขมร แต่ว่าไม่รู้แกนึกอย่างไรนะครับ ใส่สูทที่มีการตีพิมพ์ลวดลายเป็นรูปหน้าของพรมสำนังที่บอบช้ำจากการชกกันคราวก่อน แล้วเรื่องนี้นะครับถ้าหากว่าเป็นมุมมองของคนทั่วไปเนี่ยเขาก็จะมองว่านี่คือการเหยียดหยามศักดิ์ศรีของคู่ต่อสู้ เป็นการเหยียดหยามมวยเขมร แต่ว่ามันก็น่าแปลกนะครับที่สื่อของทางกัมพูชาเนี่ยโดยเฉพาะเพจมวยเขมรต่างๆ แทบจะไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้เลย ถึงมีก็มีเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ไม่มีการชูประเด็นอะไรมาก ถึงจะมีก็มีเพียงคนเขมรบางส่วนนะครับที่ทนไม่ไหว เข้าไปตำหนิพฤติกรรมดังกล่าวในเพจของเดฟ ส่วนคนเขมรก็เหมือนจะไม่ได้คิดอะไรนะครับ เข้าไปขอถ่ายรูป โอ้โห แล้วเรื่องนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าถ้าหากว่าเป็นการกระทำของคนไทยที่ลุกขึ้นมาใส่เสื้อแบบนี้เนี่ย รับรองได้เลยว่าต้องมีดราม่าเกิดขึ้นแน่ๆ อ่ะว่าแล้วเดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นกันเลยดีกว่านะครับสำหรับช่วงแรกก็จะเป็นความคิดเห็นของชาวยุโรปที่เขาเห็นข่าวนี้ โดยที่คนแรกนะครับก็กล่าวว่าฉันว่าเขาไม่ใช่คนดี เขาถูกขึ้นบัญชีดำในประเทศไทย ถูกแบนโดยสหพันธ์เนตเวยในเมียนมา เขาจะอยู่ในกัมพูชาได้นานแค่ไหน ชาวต่างชาติคนต่อมาครับบอกว่าคนนี้มันโง่ หยุดพูดถึงเขาได้แล้ว ต่อมาครับถามว่าเขามีจุดประสงค์อะไรถึงได้ทำเช่นนี้ และจากคำถามนี้ก็มีคนตอบว่าเขาก็แค่กวนให้มันยุ่งเหยิง เพื่อให้คนพูดถึงก็แค่นั้น นี่คือสิ่งที่เขาทำในไทย พม่า และตอนนี้กัมพูชา ชาวยุโรปคนต่อมาครับ นี่มันตัวตลกชัดๆ แต่ว่าที่แย่กว่าก็คือชาวกัมพูชาที่ยอมรับวิธีโง่ๆของเขา ฉันเชื่อว่ามันจะมีแต่สิ่งแย่ๆมาสู่มวยเขมร เอาละจากมุมมองของชาวต่างชาติที่หยิบยกบางส่วนมานะครับ แสดงให้เห็นว่าชาวยุโรปหลายๆคนก็ไม่ได้ให้คุณค่าอะไรกับเดฟเลย คราวนี้เรามาดูที่ความคิดเห็นของชาวกัมพูชากันบ้างครับ ความคิดเห็นแรกนะครับกล่าวว่านิสัยของชายคนนี้ไม่เป็นนักกีฬา เขาดูถูกพรหมสำนัง มันก็เหมือนกับการดูถูกเขมรนั่นละ นี่แหละนะเราไม่พิจารณาให้ดีเสียก่อน ทั้งที่เดฟถนัดมวยคาเชือก แต่ว่าเขมรถนัดมวยใส่นวม เราก็ยังอุตส่าห์ไปตอบรับ พอเขาขอมาเราก็ให้ง่ายๆ แต่ว่าชาวเขมรคนต่อมาคนนี้กลับมีมุมมองที่ต่างไปนะครับ ก็บอกว่าฉันกลับมองว่าเรื่องนี้เป็นแค่การล้อเล่นขำๆ พรหมสำนังกับเดฟน่าจะมีความสัมพันธ์ที่ดี ถึงได้ล้อเล่นกันแบบนี้ และนอกจากความคิดเห็นแบบนี้นะครับ ก็มีอีกหลายคนเนี่ยที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นคล้ายกัน ประมาณว่าเข้ามาห้ามว่าอย่าพูดแบบนั้นอะไรประมาณนี้ มาที่ความคิดเห็นต่อมาครับคนนี้ก็กล่าวที่ความเดือดดาลว่าฉันจะเลิกติดตามคุณ คุณไม่ควรดูหมิ่นคู่ต่อสู้ ณ จุดนี้ฉันมองว่าคุณทำเกินไป คุณอาจจะสูญเสียผู้ติดตามทีละเล็กทีละน้อยในตอนนี้ แต่ว่าในอนาคตจำนวนคนเลิกติดตามอาจจะมากขึ้นเรื่อยๆ และจากเมนนี้นะครับทางเดฟก็มาตอบกลับว่าฉันไม่เห็นจะสนเลย ฉันยังมีผู้ติดตามอีก 2.1 ล้านคน ต่อมาครับเข้ามาตำหนิว่าคุณทำเกินไปณจุดนี้ คุณมีบุคลิกที่เป็นอันธพาล นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมประเทศไทยถึงขึ้นบัญชีดำไม่ให้คุณเข้าประเทศ คุณเหยียดหยามคนอื่น แน่นอนคุณไม่ใช่คนดี ถึงเวลาที่เราจะหยุดสนับสนุนคนคนนี้แล้ว และจากตรงนี้ทางเดฟนะครับก็มาตอบกลับว่า โอ้ my god ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ มันก็แค่สูทเท่านั้น มันไม่ได้ทำร้ายเขาหรอก คุณอยากรู้ไหมว่าอะไรที่เรียกว่าไม่เคารพผู้อื่น พรหมสำนังศอกใส่ฉันหลังจากเสียงระฆัง นี่ต่างหากที่เรียกว่าเป็นการไม่เคารพและไม่เป็นมืออาชีพ และจากเม้นของเดฟนะครับก็มีคนตอบกลับว่าแต่ว่าอย่างน้อยเขาก็ทำบนสังเวียนแต่ว่าสิ่งที่คุณทำตอนนี้ยังไงมันก็คือการไม่ให้ความเคารพผู้อื่นอยู่ดีกีฬานำมาซึ่งมิตรภาพแต่ว่าคุณกลับทำลายมิตรภาพ ต่อมาครับชาวเขมรคนนี้เข้ามาตำหนิว่านี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงมองคุณว่าโง่1 ยก 9 นาทีแต่ว่าคุณน็อกคู่ต่อสู้ไม่ได้นี่แปลว่าคุณไม่ชนะไม่แพ้แต่ว่าคุณยังทำตัวเหมือนตัวเองชนะพี่ชายหยุดทำตัวเป็นโคลนตมได้แล้วมันน่าอายมากไม่น่าล่ะทำไมประเทศไทยถึงแบนก็เพราะว่าคุณมันเป็นพิษภัย และจากมุมมองตรงนี้ทางเดฟก็มาตอบกลับว่าจริงๆแล้วฉันสามารถน็อกเขาได้ง่ายๆแต่ว่าฉันปล่อยให้เขารอดเพราะว่านี่คือการต่อสู้เพื่อมิตรภาพ ต่อมาก็เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ว่าการแข่งขันจบไปนานแล้วแต่ว่าคุณก็ยังโม้ไม่เลิกฉันจะบอกคุณว่าถ้าหากคุณยังทำแบบนี้ชาวกัมพูชาจะเลิกสนับสนุนคุณสุดท้ายแล้วฉันอยากจะบอกว่าสมควรแล้วที่ประเทศไทยใส่ชื่อของคุณในแบล็คลิสต์ ต่อมากล่าวคล้ายกันว่าเดฟคุณดูหมิ่นพรหมสำนังมากถ้าหากว่าเขาทำแบบนี้กับคุณคุณจะรู้สึกอย่างไรเวลาทำอะไรควรคิดไปข้างหน้าไม่ใช่ทำอะไรตามความรู้สึกถ้าหากว่าคุณให้ความรักคุณก็จะได้ความรักแต่ถ้าหากว่าคุณให้ความเกลียดชังคุณก็จะได้รับความเกลียดชังกลับมา ต่อมาครับหยุดทำตัวเองเป็นตัวตลกได้แล้วตอนนี้ฉันตาสว่างแล้วว่าทำไมประเทศไทยถึงห้ามคุณเข้าประเทศ จงจำไว้ว่านักรบที่แท้จริงจะไม่ดูหมิ่นคู่ต่อสู้แต่ว่าดูสิ่งที่คุณทำสิคุณทำอะไรลงไปมันน่าอายมาก ต่อมากล่าวเสริมว่าเห็นด้วยว่ามันน่าผิดหวังมากที่คุณไม่เคารพคนเขมร และจากตรงนี้นะครับทางเดฟก็ตอบกลับแบบไม่ยีระว่าก่อนจะแสดงความคิดเห็นโปรดรู้ความจริงว่าพรหมสำนางตีฉันหลังจากการชกจบลงเขาขี้ขลาดและไม่เคารพกติกาฉันโกรธมากที่เขาทำแบบนั้น ต่อมาครับถามว่าคนแบบนี้กล้าดียังไงถึงได้รับอนุญาตให้เข้าประเทศ ทางเดฟก็ตอบกลับว่าแล้วยังไงที่นี่กัมพูชาไม่ใช่เกาหลีเหนือ ชาวเขมรคนสุดท้ายนะครับคนนี้มองโลกในแง่ดีเหลือเกินนะครับเขาบอกว่าคุณจ่ายค่าสูทไปเท่าไหร่เหรอมันดูดีมากแต่ว่าขอโทษจริงๆนะดูเหมือนว่าคนของเราเนี่ยจะจริงจังไปหน่อยทั้งที่จริงๆแล้วมันเป็นแค่เรื่องขำขันเท่านั้น แม่ฟังความคิดเห็นของชาวเขมรคนสุดท้ายแล้วทำให้นึกไปถึงความคิดเห็นของฝรั่งคนแรกเลยนะครับก็อย่างที่ฝรั่งเขาบอกนะครับว่าการกระทำของเดฟว่าแย่แล้วแต่ว่าสิ่งที่แย่กว่าก็คือชาวกัมพูชาที่ยอมรับกับการกระทำนี้สำหรับเพื่อนๆล่ะครับฟังแล้วมีความคิดเห็นว่าอย่างไรกันบ้างยังไงก็แสดงความคิดเห็นกันได้อย่างเต็มที่เช่นเดิมเลยนะครับ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ